ผู้ชมไปชมศิลปะเหมือนกัน แต่เป็นศิลปะแขนงของไทยที่มีความสวยงามและเก่าแก่ค่ะ
ครับ
โดยจะพาคุณผู้ชมนะคะ ไปดูการทำหัวโขนค่ะ และการปั้นโปร่งตามแบบโบราณ ซึ่งเป็นเจ้าแรกและเจ้าเดียวของจังหวัดพิจิตรค่ะ ที่ห่างหายไปเกือบ 100 ปีค่ะ และได้รับการฟื้นฟูจากกลุ่มหัวโขนบ้านพุทธศิลป์ที่อำเภอสามงามจังหวัดพิจิตรจะเป็นอย่างไรไปติดตามได้จากรายงานนี้ค่ะ โขนถือเป็นนาฏศิลป์ชั้นสูงที่เก่าแก่ของไทย ปัจจุบันได้รับความสนใจทั้งในประเทศและต่างประเทศ กว่าจะได้หัวโขนหนึ่งหัว จะต้องใช้ความประณีตจนเกิดความวิจิตรสวยงาม นายจิรพงษ์ทานท่าผู้ประกอบการหัวโขนบ้านพุทธศิลป์เจ้าแรกและเจ้าเดียวของจังหวัดพิจิตรที่ได้สืบทอดทักษะงานปั้นมาจากพ่อ ประกอบกับมีความชื่นชอบในรามเกียรติ์และมีความตั้งใจที่จะอนุรักษ์การทำหัวโขนแบบโบราณ จึงได้ไปศึกษาเพิ่มเติมที่ศูนย์ศิลปาชีพบางไทรและกลับมาประกอบอาชีพ หัวโขนแต่ละหัวจะถูกขึ้นโครงแบบเปเปอร์มาเช่ด้วยกระดาษสา ซึ่งมีน้ำหนักเบาและเหมาะแก่การสวมใส่ จากนั้นจะนำไปตากให้แห้ง 1-2 วัน และทาด้วยสมุกหรือถ่านใบตองเพื่อป้องกันความชื้น ก่อนที่จะนำไปเขียนลายลงสี ปิดทองคำเปลว และประดับด้วยพลอยเป็นขั้นตอนสุดท้าย พร้อมส่งขายให้กับลูกค้า และได้รับผลตอบรับที่ดีมากจากลูกค้าทั้งในประเทศและต่างประเทศ
จุดเด่นถ้าเป็นหัวโขนก็คือตอนนี้เลยนะครับ คือว่าขั้นตอนวิธีการทำ จะเป็นโบราณครับ จุดเด่นเลยคือโบราณงานละเอียดครับผมไม่ว่าจะราคาไหนนะครับ คือละเอียดทุกงานแน่นอนใช่ครับผมณปัจจุบันก็คือว่าตามความต้องการของลูกค้าได้เลยครับ อยากจะได้แบบไหนหน้าไหนสีไหน หรือว่ารายละเอียดแบบไหนเมคเข้ามาได้ครับ
อีกหนึ่งงานปั้นโบราณของจังหวัดพิจิตรที่ห่างหายไปเกือบ 100 ปี นั่นคือการปั้นโปร่ง งานปั้นโบราณที่ด้านในมีความโปร่งและนิยมปั้นเป็นรูปฤาษี โดยจะขึ้นรูปชิ้นงานแบบชิ้นเดียวตั้งแต่ฐาน ส่วนหัวจะทำแยกชิ้นและนำมาเชื่อมต่อกัน ซึ่งปัจจุบันหัวโขนบ้านพุทธศิลป์ได้รับการส่งเสริมจากสำนักงานส่งเสริมวิสาหกิจขนาดกลางและขนาดย่อมหรือสสว เข้ามาให้ความรู้ในการพัฒนาธุรกิจและคุณภาพของสินค้า รวมถึงส่งเสริมช่องทางการขายทั้งแบบออนไลน์และประโยชน์ที่ผู้ประกอบการจะได้รับ และยังได้หารือร่วมกับเครือข่าย ในการพัฒนาบรรจุภัณฑ์ให้มีความทันสมัย สามารถดึงดูดลูกค้าได้ในทุกช่วงวัย
สำนักงานส่งเสริมวิสาหกิจขนาดกลางและขนาดย่อมหรือสสวนะคะ ได้เปิดศูนย์ให้บริการ SME ครบวงจรนะคะเพื่อพัฒนาความรู้และทักษะให้กับ SME นะคะไม่ว่าจะเป็นในการพัฒนามาตรฐานสินค้าหรือบริการ การพัฒนาช่องทางการตลาดและการจำหน่ายนะคะการพัฒนาตลาดต่างประเทศนะคะ ซึ่งก็มีอีกหลากหลายบริการและสิทธิประโยชน์นะคะ
สำหรับในผู้ประกอบการเคสนี้นะคะ น้องเขาเนี่ยในเรื่องของตลาดเนี่ยก็คืออาจจะบอกว่าล้นมือนะคะ ตรงนี้ก็มีการให้น้องเนี่ยมีการขายผ่านแอปพลิเคชันด้วยนะคะ ในอนาคตก็คงจะยังสนับสนุนในเรื่องของโปรโมทให้คนรู้จักเยอะขึ้นนะคะ เพราะว่าหัวโขนบ้านพุทธศิลป์นะคะ เป็นการอนุรักษ์ด้วยนะคะ
จากความชื่นชอบส่วนตัวจนกลายมาเป็นอาชีพหลัก และอยากถ่ายทอดความรู้ให้กับคนรุ่นใหม่ ผู้ประกอบการจึงได้เปิดสอนการทำหัวโขน และการปั้นโปร่งแบบโบราณให้กับผู้ที่สนใจ โดยคิดค่าครูเพียงแค่ 5 บาท เพื่อส่งเสริมและปลูกฝังให้กับคนรุ่นใหม่ หันมาร่วมกันอนุรักษ์ศิลปะอันเก่าแก่ของไทยให้คงอยู่สืบไป ทีมข่าว NBT พิษณุโลก รายงาน
แหมอิจฉาจริงๆนะได้ไปใกล้ชิดเรื่องของศิลปะวัฒนธรรมที่มันเป็นของคนไทยโดยรากเหง้าอันก่อกำเนิด
ค่ะ
สวยงามจริง
ค่ะใช่ค่ะ
นะ เอาละครับมาผมพาเที่ยวต่อครับไปที่จังหวัดพิษณุโลก